โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ผมคนเดิมนะ ในช่องกูพารวย 789 หรือว่าเฮียตีนั่นเองนะ
让我吃一个嘛。
โอเคครับ มาวันนี้ก็อยู่ในเกมมาจองเวภาคแรกนะครับท่านผู้ชมก็ <coughs> ผมพกทุนมาประมาณ 5,000 บาทนะครับ ก็เราจะปั่นตามสูตรนะฮะ ก็คือ bet 50ท่านผู้ชมนะฮะ ก็เราจะปั่นทีละ 1% ของยอดนะ พูดง่ายๆคือถ้าสมมุติผมพกทุนมาที่ 1,000 เนี่ย ก็จะปั่น bet 10 บาทนะ เพื่อให้มันได้100หมุนนะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าปั่นทีละ 50 เนี่ย 1% ของยอดมันเป็นยังไงนะ มาไปได้สูตรนี้มานะครับ มีเพื่อนๆมาบอกนะ จริงๆก็อาจจะไม่ใช่สูตรก็ได้นะ ผมก็ ลองทำแบบที่เขาบอกดูนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะหมู่หรือจะจ่านะ ยังไงสิ สวยพี่ชาย สวย 45 บาท มาสิ มับเขาให้ โดน แต่ขาดทุนอยู่นะท่านผู้ชม <laughs> เบ็ดร้อยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เพิ่มเป็นเบ็ดร้อยแล้วนะ เครื่องติดนะฮะ หัวร้อนนะจ๊ะ ยังไงสิ มาพันรอบไปเลยฮะ <coughs> พกทุนมา 5,000 นะครับ คือปกติแล้วเนี่ย เวลาผมเล่นเนี่ย ได้กำไรสักแบบเท่านึงหรืออะไรแบบนี้ ผมก็เลิกแล้วนะท่านผู้ชมนะ สมมุติพกมา 5,000 เนี่ยกำไร 10,000 ก็เลิกแล้วนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะท่านผู้ชมนะ แต่ใครอยากเล่นเว็บเดียวกัน Mega Game City ก็ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมผมเป็นครั้งแรกเนี่ย ตอนนี้ผมมีกิจกรรมนะครับ แจก ID Tournament นะเพื่อนๆนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะ ไปรับ ID Tournament นะครับ ฟรีนะ 1,000 บาท เป็น ID Tournament 1,000 บาท ให้เข้าไปร่วมแข่งขันนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะ ผมทำลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ลองเข้าไปดูกันได้นะจ๊ะ มา เอา มาฟรีเกมเข้าครับ มาได้ล่อน จัดสักหน่อยเด้จัดสักหน่อยเด้ วืด วืด โอ้โหวืดยับเลย วายองสาม มับเขาให้ อุ้ยวาย2ตัว3ตัว 1,700แล้วฮะท่านผู้ชม โอ้โห มันเป็นเสน่ห์ของเกมมาจองเวอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมคือ คนส่วนใหญ่ปั่นเนี่ยลุ้นฟรีเกมนะครับในมาจองเวเนี่ยเพราะว่าฟรีเกมแตกโหดมากนะฮะ โห อุ้ย2ตัวมับ แน่นๆ <coughs> ยังไงสิ สวยพี่ชาย สวย <coughs> คูณ10ดอกนี้ โอ้โหคูณ10ไม่ตก นี่นะฮะถ้ามันตกคูณ10นะท่านผู้ชมผมบอกเลย เอาเรื่องกระเบื้องแตกนะ มา โอ้จบละถามจริง จ่ายมา 6,000 จริงๆผม เลิกได้แล้วนะกำไรประมาณ 3-4 พันนี่ผมแนะนำให้เพื่อนๆเลิกนะครับแนะนำให้เลิกนะ แต่ผมไปต่อนะท่านผู้ชมโอ้โห5มาโคตรเยอะ โอ้ถามจริงเบ็ด100จ่ายมา 6,000 น่าเสียเลย สวย มับ ผมเพิ่มเบ็ดเป็น200นะครับท่านผู้ชมนะ คือถ้าได้กำไรผมเอากำไรปั่นนะท่านผู้ชมเบ็ด200นะครับวัดใจไปเลย ยังไงสิ พันรอบ มึบ สวย ถ้าเบ็ด200เข้านี่รู้เรื่องเอาเรื่องกระเบื้องแตกบอกเลย และ มับเขาให้ มี เฮ้ย ขอพี่ชาย ซึบอุ้ยแตกเต็มหน้า อุ้ยมาเถอะพี่ชายโอ้โหฟรีเกมไม่เข้าครับ แตกไปเต็มหน้าเลยนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ มา ยังไงสิ สำหรับใครที่โอ้โหแตกนอก 2,400 สำหรับใครที่ต้องการเข้าร่วมกิจกรรมทัวร์นาเมนต์นะครับท่านผู้ชมครับลิงก์ใต้คลิปนะโอ้โหสวยจัด ลิงก์ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับ ID ทัวร์นาเมนต์แจกเครดิตฟรี 1,000 บาทนะครับให้เอาเข้าไปร่วมแข่งขัน 13,000 แล้วนะ 13,000 แล้วนะท่านผู้ชม ผมว่านี่ 15,000 ไปแล้วนะ เอาเรื่องอยู่นะครับมาจองเววันนี้บอกเลย ช่วงเวลาที่ผมเล่นเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะครับท่านผู้ชมนะ ใครที่สนใจอยากเล่นเว็บเดียวกันเนี่ยก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ผมขอแจ้งกติกานะครับกติกาการรับ ID ทัวร์นาเมนต์นะท่านผู้ชมคือต้องแคปรูปนะครับที่เข้ามากดไลค์กดถูกใจนะแล้วก็ส่งให้แอดมินนะครับรับ ID เครดิตฟรี 1,000 บาทนะอุ้ยแตกนอก 13,000 มับ อุ้ยแตกนอกครับไป400นะผู้ชม 37,000 เอาเรื่องมาล่ะ อย่างแน่นเลยครับท่านผู้ชมทุกท่านพกทุนมา 5,000 บาทเองนะ เก๊กไปก่อนหนึ่งที โคตรแน่นบอกเลยได้ล่อนนะฮะอุ้ยแตกนอก ตอนนี้กำไรประมาณ 40,000 นะท่านผู้ชมนะ ผมตัดเศษนิดนึงนะครับ กลมๆนะเวลาถอนจะได้ไม่มีเศษนะครับก็ เอาเป็นว่าแตกเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมแตกมาประมาณทุน 5,000 นะครับแตกมา 45,000 นะ ก็ เลิกนะครับผมไปดีกว่าสำหรับใครที่ต้องการเล่นเว็บเดียวกันเนี่ยหรือใครที่เพิ่งเข้ามารับชมผมเป็นครั้งแรกเนี่ย ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามไว้หน่อยละกันนะครับ ก็เอาไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้ว